เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก คลิปนี้ EP นี้นะครับ ใช้คำว่าประกาศตามหาก็ได้นะครับสำหรับครูโด่งคลิปนี้ EP นี้ ใครมีเหรียญ50 สตางค์ทองเหลือง ปีพุทธศักราช 2551 ใครมีก็สามารถทักทายครูโด่งเข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเราก็เข้ามาพูดมาคุยตกลงราคากัน เดี๋ยวลองเข้ามาดู ถ้าเกิดใครมีเหรียญ 50 สตางค์ปี 2551 เป็นแบบที่ครูโด่งอธิบายนะครับ ครูโด่งก็ยินดีรับซื้อแล้วเราเข้ามาพูดมาคุยกัน ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่นี่นะครับ เป็น Line ID โด่ง SC 2375 หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin เน้นย้ำนะครับ ปี 2551 ที่เป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนะครับ ผลิตออกมาก็หลายล้านเหรียญด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แล้วก็ด้านหลังนี่ครับผมก็จะเป็น วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ปี 2551 เหรียญนี้ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญที่เป็นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงนะครับ ปี 2551 เนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เนี่ย เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนี่เป็นเหรียญปกตินะครับ จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติ ยังไม่เปิดรับนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีพระเศียรตรง ครูโด่งรับซื้ออยู่นะครับ อย่างขี้หมูขี้หมานี่ก็500 บาทนี่ได้แน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตหยิบเหรียญที่เป็นพระเศียรตรง 50 สตางค์ให้ดูนะครับ นี่ได้ละ นี่ครับผม นี่ก็เป็นเหรียญ50 สตางค์พระเศียรตรงนะครับ ปี 2533 ที่ครูโด่งมีนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีปี 2551 ที่เป็นพระเศียรตรง ทักทายครูโด่งเข้ามานะครับ ด้วยอย่างที่บอกนะครับ เราเป็นนักสะสมเนาะก็ทยอยเก็บทยอยซื้อไป นี่ครับผม ปี 2551 นะครับ ยืนยันถ้ามีจริงเราก็รับซื้อนะครับ ปี 2500 มีอาจจะมีคนสอบถามนะครับ เอ้าครูโด่งแล้วปีอื่นๆรับไหมก็รับอยู่นะครับ แต่ปีอื่นๆครูโด่งยังไม่ค่อยเห็นนะ ปี 2551 เนี่ยครูโด่งเห็นมาแล้ว เลยประกาศตัวนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวปีอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดใครมีก็ส่งรูปภาพมาได้เช่นเดียวกัน ก็ยืนยันนะครับ เรารับมีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอน พระเศียรตรงนะครับ เนี่ย ลองดูนะครับ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.